เมื่อเรากลับมาสมดุล เราจะเป็นความจริงเสียเอง เมื่อเราก้าวข้ามเมทริกซ์และไทม์ไลน์เก่า ความสมบูรณ์ก็ปรากฏขึ้น เราปรากฏตัวที่นั่น มีทางเดียวคือไทม์ไลน์ทั้งหลายต้องกลับบ้าน กลับมาหาเรา เราจะเป็นอนาคต เป็นจุดหมายปลายทางของทุกเส้นทาง เราได้ปรากฏตัว ณ ปัจจุบันขณะ เราคือจุดบรรจบของแสงและเงา ของอดีต อนาคต และปัจจุบัน คือที่นี้ เดี๋ยวนี้ คือปัจจุบันอันเป็นนิรันดร์ ที่เราจะพบความจริงของสัจจะนิรันดร์ ซึ่งอยู่นอกเหนือจาก 12 ไทม์ไลน์ มายาถูกสร้างขึ้นจากรูปลักษณ์และวัตถุต่างล้วนเป็นไทม์ไลน์ ส่วนความจริงที่เป็นตัวตนนิรันดร์ ไม่ใช่แค่วัตถุรูปลักษณ์พลังงาน แต่เป็นทั้งหมดทั้งมวล คือจิตสำนึกตระหนักรู้ ที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณลักษณะของพระเจ้า เรามาอยู่ในไทม์ไลน์ที่สร้างใช้ร่างกายที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นมนุษย์ที่มีรูปลักษณ์ มีแสงสว่าง มีแสงแห่งรักอันศักดิ์สิทธิ์มา run body เราจะสัมผัสได้ด้วยความรู้สึก โดยเฉพาะรหัสแสงนั้นคือความรักที่เป็นสายสัมพันธ์ ที่เชื่อมโยงกับจักรวาล